สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับช่อง NATCHA15 ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของอาผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ การดูดวงนี้จะเป็นดวงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ ขอทราบความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลในปักหลังของเดือนพฤศจิกายนหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกสี่เหรียญ Ace of Wands แปดไม้เท้า สิบไม้เท้า ห้าไม้เท้า The Star ความจริงบางอย่างในอดีตเนาะปรากฏขึ้นมาคุณอาจจะมีปัญหากับ คนรักของคุณเนาะแล้วมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ถอยห่างกันไปเงียบหายกันไปหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองอะนะคะในอดีตที่ผ่านมา เหมือนตื่นรู้กับความรักความสัมพันธ์ในสิ่งที่มันผ่านมาล่วงเลยมา ไม่ว่าเขาจะทำดีกับคุณหรือคุณทำดีกับเขาอะนะคะมันเหมือนมีจุดจุดหนึ่งที่คุณกับเขาอะน่าจะมีปากเสียงกันหรือ อาจจะคุยกันไม่ลงตัวในสถานะความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมอบให้คุณหรือคุณอาจจะมอบให้เขา มันเลยเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณกับเขาอะเหมือนห่างกันออกไป ห่างกันออกไปเหมือนต่างคนต่างเงียบกันไปอะนะคะสถานะตัวตนของคุณเป็นสี่เหรียญมันเหมือนลึกๆอะคุณยังคิดถึงเขาอยู่ยังอยากมีเขาอยู่แต่มันเหมือนคุณก็ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ action ใดๆในความสัมพันธ์นี้ มันเลยเหมือนว่าณตอนนี้คุณก็ได้แค่คิด คิดถึงเขานะคะอยากยังยังอยากจะมีเขาอยู่ แต่เดี๋ยวในปักหลังเนี้ยค่ะดูเหมือนว่าจะมีการติดต่อกลับมาของใครบางคนนะคะเดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวสารจากเขา อืม เขาจะติดต่อกลับมาในปักหลังเนี่ยนะคะในช่วงแรกๆของปักหลัง มีแนวโน้มตั้งแต่วันที่สิบหกถึงช่วงวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบนะคะถ้าเขาจะติดต่อกลับมาก็น่าจะเป็นช่วงประมาณ ต้นต้นปักนะคะอืม แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านมาเนาะหลังจากที่คุณเหมือนจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ รู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะณสถานการณ์ของคุณตัวคุณเองอะค่ะคุณรู้สึกว่าการงานคุณอะสามารถไปด้วยดีได้และตัวคุณเองอะก็เหมือนหันมาโฟกัสหันมาใส่ใจกับตัวเองอย่างมากคุณเป็นเก้าเหรียญนะคะตอนนี้มันเหมือนกับว่า ณตอนนี้คุณอาจจะหันหลังจากความรักความสัมพันธ์ออกมา แล้วหันมาใส่ใจในเรื่องการทำงาน คุณมีสิบไม้เท้าและ มีเก้าเหรียญ มันเหมือนกับตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะมีจ็อบเสริมหรือทำงานเสริมอยู่ก็ได้นะคะ เหมือนหันมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าความรักความสัมพันธ์ เหมือนอ่าคุณอาจจะคิดว่าตอนนี้มีความสุขอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะไปขวนขวายหรือเรียกร้องความสัมพันธ์จากอีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะอืม อืม ปัญหาที่คุณเกิดขึ้นน่ะมันเหมือนว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันส่งผลต่อสภาวะจิตใจของคุณ มันอาจจะสะสมมานานจนคุณรู้สึกว่าอ่าฉันไม่ไหวแล้ว คุณอยากจะเป็นเดอะสตาร์แสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาให้เขาได้รับรู้ว่าเราน้อยใจ ในการกระทำของเขาที่มีต่อคุณอะมากมายแค่ไหน มันเหมือนว่า เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา มันเหมือนสะสมมาทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยจนเหมือน สุดท้ายแล้วอะเออคุณแบบ ไม่ไหวกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ อืมมันเหมือนมันไปต่อไม่ไหวอะนะคะ The Fool อืมคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ อยากจะออกไป เปิดโลกใหม่ๆ ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ เหมือนณตอนนี้คุณใช้ชีวิตแบบ The Fool อะค่ะ พร้อมที่จะออกไปเผชิญหน้าหรือเผชิญกับโลกกว้าง หรือว่าอยากจะเจอกับคนอื่นๆบ้าง เหมือนในความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างติดอยู่ในใจคุณอะแต่คุณก็เหมือนรู้สึกว่าพอกับกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ อยากจะออกไป จากความสัมพันธ์นี้ อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ทำให้เขาเต็มที่แล้วแล้วเขาไม่สนใจ ถ้าเราเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะ take action ยังไงกับความสัมพันธ์นี้ แต่ดูเหมือนตัวคุณเองก็ เหมือนตัดใจที่จะเดินจากมานะคะอืม และหลังจากที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนคิดได้นะคะ เหมือนรู้สึกรู้สึกถึงการสูญเสียคุณ เขามีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรัก มีโอกาสที่จะกลับมาขอความสัมพันธ์ นี้อีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ที่อยากจะมีความรักใหม่ๆออกไปพบเจอหรือสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆก็ได้นะคะอืมถ้าใจคุณอะไม่อยากจะหวนกลับไปหาคนเก่าๆแล้ว ก็มีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะนะคะ แต่ในกรณีที่คุณยังรอคนเก่าๆอยู่ก็บอกได้เลยนะคะว่าปักเนี้ยมีโอกาสที่ จะมีใครบางคนเดินทางกลับมาติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ถ้าคุณยังรอเขาอยู่ ไปดูกันต่อค่ะว่า ในอดีตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ในอดีต อ่า มันเป็นการจบความสัมพันธ์แบบเครียดเจ็บปวดเหมือนเหตุการณ์เนี้ยคุณอาจจะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์กระทันหันนะคะ คุณอยากจะมอบความยุติธรรมให้กับตัวเองมันเหมือนกับว่า อ่า คุณน่าจะ support ดูแลเขาทุกอย่างนะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ที่เขาคืนกลับมาให้คุณอ่ะ มันเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจ คุณเครียดในความสัมพันธ์เนี้ย คุณเครียด คุณมีความวิตกกังวล มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ไม่ได้มีความสุขมากมาย แต่ถามว่ายังอยากอยู่ต่อไหมในอดีต คุณก็พยายามรักษาระดับความสัมพันธ์เนี้ยมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคือ อ่า เดอะสตาร์ออกมาค่ะ คือเหมือนคุณตัดสินใจแล้วไม่ไหวแหละ ต้องจบความสัมพันธ์นี้ อืม ดูเหมือนว่าเป็นตัวของชาวตุลนะคะ ที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ Justice ก็เป็นไพ่แทนตัวของชาวลัคนาราศีตุลอีกเหมือนกัน เหมือนเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่เลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ จบแบบเสียใจไหม เสียใจนะคะ แต่ก็ มันเหมือนรู้สึกดีกว่าที่จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ เสียใจแต่ก็ พร้อมที่จะเดินออกไป แบกกระเป๋าใบเดียวเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไปสู้เอาข้างหน้าดีกว่า อืม ในอดีตตัวเขาเป็นอย่างไรคะ ในอดีตตัวเขามันเหมือนกับว่า เอ่อ ถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้มีใครอะนะคะ เขาอาจจะคิดว่า อ่า สิ่งที่เขาทำให้คุณน่ะ เขาทำเต็มที่แล้วเพียงพอแล้ว เขาพยายามที่จะเป็นสิบเหรียญให้กับคุณ ถ้าในกรณีที่คุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันหลายครั้งหลายคราวค่ะ เขาก็เหมือนกับว่าขอโอกาสขอเริ่มต้นใหม่กับคุณทุกครั้ง แต่เหมือนกับว่า อ่า โอกาสที่เขา ที่คุณน่ะมอบให้เขา มันเหมือนกับว่า มันวนลูปซ้ำเดิมซ้ำเดิม คือคุณให้โอกาสเขาแต่เขาก็ยังทำผิดเหมือนเดิม คุณให้โอกาสเขาแต่เขาก็ยังทำเหตุการณ์เดิมๆเกิดขึ้น แล้วเหมือนพอคุณตัดสินใจที่จะเดินจากมาถามว่าเขาเสียใจไหม เขาเสียใจ เขาเพิ่งจะรู้สึกได้ว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะนะคะ อืม ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาหรือเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือมันก็เหมือนว่า อ่า สิ่งเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้นไม่ได้ตอบโจทย์เขานะคะ ณ ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณอยู่ อืม คิดหนึ่งถ้วย คิดถึงหนึ่งถ้วย คิดถึงคุณที่เดินจากมา อืม ถามว่าในปักหลัง เขาจะ take action ไหมคะ The High Priestess The World และสิบดาบ อืม ดูเหมือนว่าเขาอะอยากจะกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งนะคะ เขามองว่าคุณอะคือเหมือน The World เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะรู้สึกว่า อ่า ในอดีตอะค่ะ เขาอาจจะเก็บคุณไว้ในความลับ หรืออาจจะคบแบบไม่เปิดเผย แต่ณตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าสิ่งที่คุณรู้สึกอะ มัน มันเจ็บปวด มันเหมือนว่าการที่คุณเดินจากมา เขารู้ว่าคุณเจ็บปวดมากมายแค่ไหน และตอนเนี้ยเขาก็เหมือนกำลัง อ่า เจ็บปวดเหมือนกับที่คุณ รู้สึกนะคะ อืม เขาจะติดต่อกลับมาใช่ไหมคะ The Magician Six of Swords หกดาบและสามเหรียญ ณ ตอนนี้เขาคิดนะคะว่าเขาจะพยายาม อา อยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาหาเขา แต่สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ก็คือแค่รอเวลา เหมือนเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาคุยกับคุณอะนะคะ เขากลัวว่าคุณอะบล็อกเขาอยู่ ชาวตุลอาจจะบล็อกเขาอยู่หรือเปล่า แต่ใจลึกๆอะเขาจะถ้ามีโอกาสเขาก็อยากจะทำทุกอย่าง The Magician มันเป็นการเล่นแร่แปรธาตุที่เขาจะพยายาม ถ้าเขาได้โอกาสนั้นเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณกลับมาพายเรือกลับมา ถ้าตอนนี้กลายเป็นเป็นคุณนะคะที่พายเรือออกไป เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณพายเรือกลับมาหาเขา เขาอยากจะกลับมาพบ อยากจะกลับมาพูด อยากจะขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มาดูกันที่ตัวตนชาวตุลจะทำอย่างไรคะ อืม ความคิดของชาวราศีตุลในปักหลังนี้ดูเหมือนว่าความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกน้อยใจ ความรู้สึกที่แบบเลวร้ายต่างๆนานา มันเหมือนยังอยู่ในจิตสำนึกของคุณอยู่ เหมือนคุณยังไม่ให้อภัยเขาอะนะคะ อืม แต่สิ่งที่ทำได้นะตอนนี้สำหรับชาวตุลคิดแค่ว่า อ่า ถ้าเขากลับมาก็แล้วแต่บุญแต่กรรมละกัน ถ้า เรายังมีบุญที่จะได้สานต่อกันก็จะเปิดโอกาสให้เขา ขึ้นอยู่กับว่าเขาแสดงออกให้ชาวตุลเห็นมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเขาแสดงให้ชาวตุล ไม่ได้เห็นถึงความจริงใจก็จะไม่ให้โอกาสนั้น มันเหมือนว่านะตอนนี้ก็คิดมากอยู่ว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ ยังหาทางออกไม่ได้เลยเหมือนกำลังขอร้องหรืออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการที่จะคบหากับคนเก่าๆที่อาจจะวนกลับมานะคะ อืม อนาคตตัวตนของคนเก่าๆกับชาวตุลจะเป็นอย่างไรคะ คิงถือไม้เท้า The Devil และ The Chariot ชาวตุลอาจจะคุยกับชาวกรกฎหรือชาว พิจิกก็ได้นะคะ แต่ดูเหมือนว่า อนาคตตัวเขาอะเขาก็ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะ ยังอยากจะกลับมาเป็นที่หนึ่งในใจเพื่อนๆ เขาเหมือนกำลังจะ take action ในเร็วๆนี้นะคะ อืม The Devil เขายังมีความหลงไหลคลั่งไคล้ ในตัวของชาวตุลอยู่นะคะ อืม ก็ในปักนี้นะคะ ดูเหมือนว่า คนเก่าๆของชาว ตุลก็มีโอกาสที่จะวนกลับมาขอโอกาสนะคะ อืม มีโอกาสที่อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กัน ต่อ แต่อาจจะเหมือน การที่เขาจะกลับมาเหมือนย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำอยู่นะคะ ว่าจะกลับมาดีไหม คุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ ตอนนี้เหมือนเขากล้าๆกลัวๆที่จะติดต่อกลับมา อืม เพราะว่าเหมือนชาวราศีตุลที่ ตอนที่เขาคบหาเขามั่นใจว่าคุณเป็นคนที่มีความจริงจัง ตัดสินใจเดินหน้าก็คือเดินหน้า เขากลัวว่าการที่เขากลับมาคุณจะไม่ให้โอกาสเขานะคะ มันเลยทำให้เขาอะคิดมากลังเลอยู่ในการกลับมาในการกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ขอทราบคำแนะนำในความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ สองถ้วย Page of Cups และ เจ็ดเหรียญ อืม มันเหมือนว่าในอนาคตอะนะคะ ถ้าคุณสองคนใช่เนื้อคู่กัน เดี๋ยวมันจะหวนกลับมาหากันนะคะ มาทั้งเด็กถือถ้วย อ่า หนึ่งถ้วยน้ำและสองถ้วย ดูเหมือนว่าเขาน่าจะกลับมาขอโอกาสสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูเหมือนว่าลึกๆแล้วว่าคุณระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันยังมีเจ็ดเหรียญที่ยังมีความรู้สึกดีๆ ที่ เคยมีในอดีตอะค่ะ มันเหมือนคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขา เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณ ยังอยากจะกลับมาหากัน เพียงแต่ณตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมีทิฐิ ยังไม่ ยังไม่ยอมที่จะคุยกัน แต่ตัวเขาอะมีแนวโน้มว่าอยากจะเข้าหาคุณมากกว่านะคะ ดูเหมือนคุณจะนิ่งๆ เหมือนแบบ มันเหมือนรู้สึกท้อแท้ในความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคอยดูกันเนาะว่าเขาจะ take action แบบไหนจะกลับมาแล้วจะดีกว่าเดิมไหม เออคุณแต่ดูเหมือนคุณก็น่าจะขอดูเขาก่อนนะนะคะ มาดูกันหน่อยว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับชาว ตุลบ้างคะ So many things remind me of you คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขาคิดถึงคุณนะตอนนี้ มันเหมือนกับว่าความดีที่ชาวตุลทำในอดีตนะคะ ทำให้ เอ่อ เหมือนตอนนี้เขารู้สึกเสียดาย รู้สึกถึงความดี คิดถึงความดีที่เพื่อนๆเคยทำให้เขา มันเหมือนแบบ จารึกอยู่ในใจเขาลึกๆที่เขาอะลืมคุณไม่ได้ I reply our conversation over and over เหมือนเขาอยากจะกลับมาพูด กลับมาขอโอกาส กลับมาเหมือนขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะกลับมาพูด อยากจะกลับมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อืม และ I remember every detail of that day คือเขายังจำความรักความสัมพันธ์สิ่งดีๆที่เรามีกันในอดีตได้อยู่เสมอนะคะ ก็เหมือนเขาไม่เคยลืมเพื่อนๆไปจากใจนะคะ อืม อาจจะต้องรอนิดนึง แต่คิดว่าในปัก ในปักหลังเนี่ยค่ะ ในช่วงแบบต้น ต้น ต้น ต้นปักหลังอะ เขาน่าจะพยายามติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ อืม ไพ่แองเจิลอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลในปักหลังของเดือนพฤศจิกาบ้างคะ ฮันนีมูนนะ ก็ถ้าเกิดเขากลับมาแล้วเพื่อนๆให้โอกาสเขานะคะ สองถ้วยน้ำและฮันนีมูนมันมีโอกาสดีๆที่จะกลับมาหากันกลับมามอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะนะคะ อืม ก็ต้องคอยดูกันนิดนึงเนาะ เขาอาจจะ ปรับตัวดีแล้ว แล้วก็กลับมาขอโอกาสเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนว่าลึกๆแล้วว่าต่างคนต่างยังคิดถึงกัน อืม ให้โอกาสกันน่าจะเป็น เป็นสิ่งดีๆเนาะ อืม ถ้าเขาไม่ได้แบบทำอะไรผิดพลาดมามากมายในอดีตนะคะ ยูนิคอร์นอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลใน ปักหลังของเดือนพฤศจิกายนบ้างคะ Passion อืม Passion คือตัวเขาอะนะคะ มาตรงกับ The Devil เลย อ่า Devil กับ Passion ก็คือความหมายเดียวกัน เหมือนเขายังมีความหลงไหลคลั่งไคล้ คือถ้าบอกว่ารักมากก็คือยังรักมากในตัวเพื่อนๆอะนะคะ อืม เหมือนเขายังขาดคุณไม่ได้ เขาอยากจะกลับมาดูสิคะ ร้อนแรงเชียวตัวม้า อืม เดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ เขาจะติดต่อกลับมาแน่ๆ เหมือนตอนเนี้ยเขาน่าจะเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วอะนะคะว่า ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาหรือใครจะเข้ามาพูดคุยกับเขาอะ มันก็ไม่ทำให้เขาอะหายคิดถึงเพื่อนๆไปได้ คือเหมือนตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะก็คือเพื่อนๆชาวตุลนั่นเองนะคะ แองเจิลอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวตุลบ้างคะ Ask for help from other อืม บางทีนะคะ การกลับมาของเขาอะ เพื่อนๆอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครบางคนที่อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้เราได้นะคะ อืม อาจจะขอให้เขาช่วย ไปต่อกันที่คนโสดค่ะ คนโสดชาวตุลในปักหลังของเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเช่นไรคะ คนโสด Six of Wands Eight of Pentacles และ Page of Swords ดูเหมือนว่าในปักหลังของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะมีชายหนุ่มหน้าตาดีเข้ามาขอโอกาสนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าชาวตุลยังมีความสุขกับตัวเองเนาะ มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการ make money นะคะ แต่ถ้าคนที่เข้ามาดีพร้อมเพื่อนๆก็พร้อมที่จะ ทดลองพูดลองคุยกับเขาดูนะคะ อยากจะให้โอกาสเขาอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยตรงสเปคไหม อืม Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า อืม คนที่จะเข้ามาก็มีโอกาสที่จะมาจากหน้าที่การงานนะคะ ที่จะนำพามาให้เจอกัน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมก็ได้ ที่จะเข้ามา ได้ทำความรู้จักได้พบได้พูดได้คุยกันนะคะ ในปักนี้ ก็สำหรับชาวตุลในปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ